โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยละกันนะครับผมเนาะพูดตรงๆเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่เลยว่า เอ้ย ผมจะทำคลิปนี้ดีไหมวะเพราะว่าผมก็เคยคิดอยู่มาตั้งนานว่า เฮ้ย จะทำดีไหม หรือไม่ทำดี ซึ่งตอนนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าอ่ะ มันถึงเวลาแล้วที่ต้องทำคลิปนี้แล้วว่า ซึ่งสำหรับคลิปที่ผมจะมาทำวันนี้มีชื่อว่าคลิปแนะนำช่อง GGwowGOTV เองนะครับ เอ เหตุผลที่ผมทำครับด้วยความที่ว่าตอนนี้ผู้ติดตามผมเนี่ยขึ้นเข้าอ่าขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆ ถึงแม้อาจจะมีลงบ้างแต่ว่าเท่าที่ผมเช็ค subscriber ตอนนี้ก็คือคนติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะนะครับ เลยทำให้ผมปิ๊งไอเดียว่า อ่ะ งั้นมันถึงเวลาที่ต้องทำคลิป แนะนำช่อง GGwowGOTV ใหม่แล้ว เพราะเผื่อบางคนที่ติดตามแล้วไม่รู้จักนิสัยของผมว่าผมเป็นคนยังไง เพราะเผื่อบางคนอาจจะพาคิดไปเองว่าเฮ้ยผมพูดอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นหรือเปล่า อะไรมานี่ผมก็เลยแบบเออทำคลิปเพื่อให้หายกระจ่างว่าเฮ้ยผมเป็นคนอย่างนี้ ผมเป็นคนอย่างนั้นนะอะไรมานี้นะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกวันนี้เราอยู่คลิปแนะนำช่อง GGwowGOTV ตามตามสไตล์ของช่องผมเลยนะ แน่นอนในการนำเสนอ present เหมือนกับคลิปเก่าในสมัยปี สองพันยี่สิบสอง วันที่ สิบสอง ตุลาคม อันนั้นคือคลิปเก่านะ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปนั้นมันก็นานแล้ว <laughs> นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันถึงเวลาที่ต้องทำคลิปใหม่ของผมแล้วนะครับ แน่นอนคลิปนี้ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นแล้วกันนะครับว่าตัวผมเป็นคนยังไง คอนเทนต์มีอะไรบ้าง กฎของช่อง สิ่งที่ทำได้กับห้ามทำคืออะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับคำเตือนก่อนเลยแล้วกันถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดลิ้นพันกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกัน แล้วก็ถ้าเกิดมีสิ่งรบกวน sorry sorry ด้วยละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยละกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้าไป let's go นะครับอ่ะหัวข้อแรกมีชื่อว่าชื่อนะครับผมเนาะอ่ะผมจะแนะนำตัวแบบช้าๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ยินชัดๆแล้วกันนะครับ ผมบอกก่อนผมเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly friendly นะ ก็คือผมเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องชื่อ แล้วก็อายุอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เขินอายอยู่แล้วนะ บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบอ่ะเปิดเผยชื่อได้ แต่อายุไม่อยากเปิดเผยเพราะว่าน่าจะรู้สึกอายหรือเปล่าอะไรมานี้นะครับผมก็สำหรับชื่อผมนะครับหลายๆคนหรือบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะผมสำหรับชื่อผมมีชื่อว่าชื่อพีนะครับผมอายุตอนนี้ ยี่สิบสาม ปี สถานะโสดนะจ๊ะ น้ำหนัก <laughs> อ่าเอาเอาเอาเป็นว่ากูกูอ้วนนั่นแหละ แต่น้ำหนักกูไม่บอกแล้วกัน เอาเอาเป็นว่า น้ำหนักกูอ้วน โอเค ส่วนสูง หนึ่งร้ อยแปดสิบห้า <laughs> พูดตรงๆเลยว่าตอนเนี้ย ทั้งบ้านเนี่ยผมเป็นคนที่สูงที่สุดในโลกแล้วตอนนี้ ร้อยแปดห้าแต่เอาจริงๆผมผมผมก็คิดว่าตัวเองเป็นคนที่สูงนะพอไปเจอคนเอ๋อนี่สูงกว่ากูเลยเหี้ย <laughs> นะครับตอนที่บอกนะชื่อพีอายุยี่สิบสามสถานะโสดน้ำหนักอ่ะบอกแค่ว่าอ้วนแต่ไม่ได้อ้วนมากนะครับแล้วก็ส่วนสูงนะครับร้อยแปดห้าบอกกูบอกเลยเออกูกูกูเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วอ่ะเออแต่บางคนก็ขี้อายก็เออก็แล้วแต่เราดินะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับต่อมาตัวผมเป็นคนยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทีละข้ออ่ะ หัวข้อแรกก็คือผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หงุดหงิดง่ายแล้วก็หัวร้อนง่ายนะครับซึ่งบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วอาการเนี้ยมันเคยเป็นมันเคยเป็นตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนที่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้โวยวายขี้หัวร้อนขี้หงุดหงิดเอะอะเอะอะก็จะแบบต่อยต่อยต่อยบ่นด่าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพอมาปัจจุบันด้วยความที่ว่าอายุเริ่มเยอะขึ้นน่ะ การด่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างไร้ค่าว่ะนะผมก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออเรามาด่าในเชิงขำๆเล่นๆดีกว่ามันจะได้ประโยชน์กว่าเลยมานี้นะครับผมแต่ว่า เรื่องการด่าหัวร้อน หรือ ขี้ขี้หงุดหงิดอ่ะมันยังมีอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เป็นบ่อยส่วนมากหลังๆนี่จะเป็นในเชิงเล่นเกมที่แบบรู้สึกว่าเราไม่โอเคกับเกมนั้นเช่นแบบ Honkai Star Rail ที่แบบ ผมเล่นจนแบบ อ่ะอย่างเหตุการณ์หนึ่งที่ไปเล่นในที่ไปเล่นมินิเกมของ Honkai Star Rail มันจะเป็นที่มันเป็นลูกบิดอ่ะเข้าใจปะมันคือลูกบิดอ่ะความเป็นจริงคือลูกบิดแต่ความเป็นจริงคือมันคือการวางบล็อกเว้ยซึ่งแบบไอ้ที่ ไอ้สัตว์เซ็งมากอ่ะเซ็งมากคือแบบแทนที่จะเล่นจบอ่ะแล้วก็บอส patch ล่าสุด สองจุดห้า โอ้โห มึงยากไปเปล่าพี่ชายหมาป่า แม่งโคตรทรมานอ่ะคือแบบ <laughs> ทรมานมากจนแบบไอ้เหี้ยแบบรู้สึกเซ็งมากๆเลยท่านผู้ชมก็เลยแบบนะตอนที่บอกก็คือหัวข้อแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างหัวร้อนแล้วก็ ขี้หงุดหงิดง่ายแต่ว่าแล้วแต่สถานการณ์ดีกว่าเนาะว่าบางทีอาเหตุการณ์แล้วมันพาเราเซ็งหรือเปล่าอะไรมานี้นะครับสองผมเป็นคนที่ค่อนข้างพูดลิ้นพันคุณเข้าใจคุณเข้าใจความหมายคำว่าลิ้นพันไหมครับก็คือเป็นคนที่พูดติดอ่างอย่างเช่นแบบอ่านเราพูดคำนี้ปุ๊บพอพูดไปพูดมาเริ่มเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อมามันจะลิ้นพันครับ เออ จากการคือคือคือคำพูดชมไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมถึงผมพูด ช้าๆอะไรประมาณเนี้ยคือบางทีเวลาพูดเร็วปุ๊บมันพาลิ้นพันเว้ยซึ่งผมเชื่อว่าบางคนนะอาจจะเป็นแบบผมแต่สำหรับผมคือ ฮะลิ้นพันคือบางทีพูดเร็วเกินมันก็พูดเร็วไม่ได้นะบางทีพูดเร็วปุ๊บพูดไม่รู้เรื่องนะฮะก็ตามนั้นเลยนะครับผมเนาะก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นผมเตือนทุกคลิปเสมอเนาะว่าเออถ้าเกิดคลิปเนี้ยมีการลิ้นพันขออภัยด้วยเพราะเพราะเหมือนเพราะผมเป็นคนที่เห็นไหมเห็นไหมพูดไม่ขาดคำเห็นไหมลิ้นพันอีกแล้วแหละเออก็ตอนที่บอกผมเป็นคนที่พูดลิ้นพันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยว่าทำไมผมพูดติดอ่างก็นั่นแหละฮะตามนั้นเลยก็อย่าว่าอะไรละกันเนาะ <laughs> นะครับต่อมาข้อที่สามนะครับผมเป็นคนที่ชอบด่าเล่นๆต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคำด่ามันแบ่งเป็นสามประเภทคำด่าเพื่อด่าแบบด่าจริงๆด่าเพื่อกระตุ้นด่าเพื่อเล่นๆสำหรับผมอะคำด่าเนี่ยใช้ในนามของการด่าเล่นๆนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าบางคนนี่อาจจะเหมารวมคำหยาบคายนะว่าเฮ้ยมันเป็นคำที่แบบเฮ้ยด่าแล้วรู้สึกเจ็บอะแต่สำหรับผมคือคุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยคำหยาบบางทีมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะคือคำด่าเสมอไปนะมันเชิงคำ อ่ามันมันคือเชิงคำด่าเล่นๆมากกว่าเช่นแบบเฮ้ยอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยแบบนั่นนู่นนี่ไม่เข้าใจไอ้สัตว์เลยมาเนี่ยคือแบบเห็นไหมเนี่ยมันคือคำด่าแบบเชิงเล่นๆมันไม่ได้ด่าเพื่อความมันไม่ได้ด่าเพื่อแบบ ด่าแบบด่าจริงด่าเพื่อความแบบให้รู้สึกสนุกสนานสะใจ เร้าใจเลยมาเนี่ยเนาะคุณก็น่าจะเข้าใจแน่นอนคนที่เคยเรียนใน ต่างจังหวัดน่าจะน่าจะเจอกันบ่อยเนาะไอ้พวกที่แบบ ด่าเนี่ยอะไรมาเนี่ยนะผมส่วนมากก็คนที่ด่าก็คือด่าเพื่อความ สะใจสนุกสนานแต่เขาก็ไม่ได้มีอ่าแต่เขาก็ไม่ไม่ได้มีแบบเฮ้ยจะด่าแบบด่าแบบด่าคนจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็ใครที่ติดตามช่องผมก็เข้าใจหน่อยนะว่าเออคำหยาบที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้จะด่าท่านผู้ชมอะไรผมแค่พูดให้เพื่อมันดูบิ้วอารมณ์แล้วก็ด่าเพื่อความสนุกเลยอะไรประมาณนี้เฉยแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะด่าให้ท่านผู้ชมรู้สึกเจ็บนะถ้าเกิดว่าเออท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกเจ็บขอโทษด้วยนะฮะเออแต่นะผมเป็นคนอย่างนี้ทำไงได้ <laughs> ผมเป็นคนแบบเนี้ยขอโทษด้วยครับเนาะแต่ก็เข้าใจแหละเนาะว่าเฮ้ยผมก็เกิดมาในแถวอ่าแถวต่างจังหวัดนะเนาะมันก็พูดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะเนาะมันคือภาษาบ้านอยู่แล้วท่านผู้ชมก็ เข้าใจกันหน่อยเนาะนะครับข้อที่สี่นะครับผมผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบๆนะครับผมค่อนข้างเงียบๆซึ่งแน่นอนว่าอาการเนี่ยมันเคยเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเหตุผลที่ผมเป็นคนเงียบๆคือง่ายๆครับไม่มีคนคุยไม่ค่อยได้พูดอะไร นะครับจริงๆถ้าผู้ชมเห็นคนเห็นผมเป็นคนอย่างเงี้ยความเป็นจริงอ่ะผมอยากหาคนคุยมากกว่านั่งเงียบนะเออเผื่อถ้าผู้ชมสงสัยว่าทำไมตอน live stream ทำไมถึงผมไม่พูด ง่ายๆก็มันไม่มีใครทักแชทคุยถามอะไรเลยรวมถึงตอน live stream เนี่ย คือมันก็มันมีคนคุยช่วงแรกก็จริงครับท่านผู้ชมแต่ว่าไอการที่ผมเงียบผมไม่ได้แปลว่าผมจะทิ้งคนดูเว้ยแต่แค่ว่ามันไม่มีอะไรให้คุยไงมันเลยต้องนั่งเงียบเข้าใจปะ เออไออย่างเช่น คุณคุยกับเพื่อนน่ะ คุณคุยแบบ อ่ะแรกๆคุยกันไปมาเงียบกริบมันก็เปรียบเสมือน live stream แหละครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีอีกฝ่ายหนึ่งมาแบบพูดคุยกับเราอะไรมาเนี่ย เราก็นั่งเงียบอยู่อย่างนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจตรงกันหน่อยเนาะนะครับเนาะข้อที่ห้านะครับ ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงๆนะครับ พูดตรงๆในนะที่นี้ก็คือพูดอย่างเช่นแบบ คุณคุณก็ใจก็คุณเข้าใจเขาพูดตรงๆไหมอย่างเช่นแบบเฮ้ยกูจะทำมันคือกูจะด่าก็ก็คือด่าเลย คือผมผมจะไม่ด่าก็คือไม่ด่าเลยมาเนี่ยคุณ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 เข้าใจความหมายคุณเข้าใจความหมายพูดตรงๆเนาะเอาเป็นว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างตรงๆ แต่บางทีก็อาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้าง <laughs> นะครับ แต่ก็ผมเป็นคนที่ค่อนข้างตรงๆนะ ก็เอาเอาเป็นว่าผมจะไม่ขยาย ผมจะไม่ขยายความหมายของคำว่าตรงๆแล้วกัน แต่ถ้าผู้ชมน่าจะรู้อยู่แก่ใจแล้วแล้วกันนะว่า คนตรงๆเนี่ยมันเป็นคนยังไงนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่อาการนี้มันยังไม่หายแต่ก็มีบ้างในบางครั้งคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างคิดไปเอง คิดมากนะครับ ยกตัวอย่างก็บางกรณีที่ผมเคยไปด่าคนคนหนึ่งที่ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะด่าให้เขารู้สึกเจ็บ ซึ่งสิ่งที่ตามมาคือมันมันพาผมคิดมากครับ พอคิดมากปุ๊บ เฮ้ย เขาจะว่าอะไรกูป่ะอ่ะเอายกตัวอย่างเอาเอายกตัวอย่างแบบอ่ะอย่างเช่นสมัยเรียนอ่ะเราไปด่าเขาปุ๊บเฮ้ยเขาจะว่าอะไรเราบอกว่าเฮ้ยเขาจะนั่นนู่นนี่อะไรหรือเปล่า สุดท้ายเขาไม่ได้โกรธอะไรเรานะคือคืออาการคิดมากมันเป็นอย่างนี้แหละนะผมผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ระแวงคิดมากเลยมาเนี่ยคือพูดตรงๆอาการเนี่ยยังไม่หายเลย แต่ถามว่าเป็นบ่อยไหมอาการพวกคิดมากขี้ระแวงเลยมาเนี่ยก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับ ก็สำหรับอารมณ์ผมก็ประมาณนี้แหละจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้ แต่นี่คือเรียกว่าอันนี้คือเท่าที่ผมสำรวจตัวเองนะ นี่คือตัวตนของผมนะครับ ว่าผมเป็นคนยังไงอ่ะแล้วก็อ่ะขอข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดขอขอเพิ่มแล้วกัน จริงๆแล้วผมเป็นคนดีนะ เออเผื่อบางคนเข้าใจผิดว่าผมผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้วายขี้ด่าความเป็นจริงผมผมเป็นคนดีนะคุณ เห็นผมเป็นคนอย่างเงี้ยผมเป็นคนดีจริงๆนะผมว่าผมบอกไว้ก่อน เออ คือบอกก่อนว่าตราบใดที่ถ้าเกิดเจอคนที่คุยกันดีๆ ผมผมพูดคุยดีนะ แต่ถ้าเกิดเจอคนเหี้ยก็คือพูดเหี้ยใส่นะครับเนาะก็ตามนั่นแหละ เจอคนดีก็พูดดี เจอคนเหี้ยก็พูดเหี้ยใส่ <laughs> นะครับ เข้าใจตรงกันเนาะโอเค ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ผมผมขอไม่ลงเอยอะไรมากนะครับ แล้วก็ขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งเมื่อกี้ข้อที่เจ็ดข้อที่แปดนะครับ ผมจะเป็นคนที่เสียงใหญ่หน่อยนะครับ ก็ได้รอว่าท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะว่าเอ้ยทำไมเสียงผมเป็นอย่างนั้น ก็คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างเสียงใหญ่นะจ๊ะนะครับ แล้วบอกก่อนเลยนะครับว่าบางคำบางอย่างผมไม่ได้จะด่านะ แค่ว่าเสียงมันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องเข้าใจหน่อยนะผมขอไม่ลงเอยอะไรมากแล้วกัน อะไรนะแม่ฉันทักอะไรมา สติกเกอร์อีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะการสลับเกี่ยวกับตัวผมนะครับ ก็ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับ ต่อมาข้อที่สามหัวข้อสามนะ ก็คือเรื่องกฎของช่อง GGwowGOTV ว่าสิ่งที่ทำได้ไม่ได้คืออะไรนะครับสำหรับสิ่งที่ทำได้นะ ตามใจฉันเลยนะครับ ขอแค่ว่าอย่าสร้างความรำคาญให้กับท่านผู้ชม รวมถึงเจ้าของช่องก็พอนะครับ สำหรับสิ่งสำหรับสิ่งที่ห้ามนะครับ อันนี้เป็นสามหัวข้อหลักๆ ที่เท่าที่เคยไปสำรวจมานะก็คือหนึ่งอย่ากวนตีนสองอย่าทำตัวรู้เยอะมากเกินอย่าทำตัวรู้มากจนเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็สามก็คืออย่าอวดเยอะเกินไปนะครับเพื่อผู้ชมเข้าใจความหมายเนาะข้อแรกก็คืออย่ากวนตีนคืออย่ากวนตีนเจ้าของช่อง อย่ากวนตีนแอดมินนะครับถ้าเกิดกวนตีนก็คือโดนแบนสถานเดียวนะครับ ข้อที่สองก็คืออย่าทำตัวรู้เยอะไปคือถ้าเกิดว่าอาจสมมติมีคนใดคนหนึ่งมาเสริมข้อมูลให้ ซึ่งจริงๆเรื่องข้อมูลนะถ้าผู้ชมจะเสริมก็เสริมได้แต่อย่าเยอะเกินนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบครับ เพราะอย่างแรกคือมันจะพากูโง่ไง เข้าใจปะ คือพอไปเจอเงี้ยมันพารู้สึกว่าตัวเองเหมือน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 ดูโง่ไปเลยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่สามคืออย่าอวดเยอะอย่าอวดเยอะที่ว่าคือเกี่ยวกับกาชา อวดได้แต่อย่าแอค นะครับ อย่าแอคเกินนะครับ อย่างอย่างเช่นมีบางคนเนี่ยบอกเฮ้ยผมเปิดสามรอบได้เบจิโต้แล้วว่าไม่อยากแอคเลยอ่ะเปิดสาม step ได้เบจิโต้แล้วว่าไม่อยากแอคเลยเห็นไหมเนี่ย ก็คืออย่าให้เจอ อวดได้แต่อ่ะแฮชแท็กถือถือว่าถือว่าแฮชแท็กแล้วกันอวดได้แต่อย่าขี้แอค นะครับอย่าขี้แอคถ้าขี้แอคบินทันทีไม่สนด้วยนะครับอย่าขี้แอคโอเคนะครับก็ ประมาณนั้นแล้วกันเอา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 ว่าของข้อที่สามเปลี่ยนชื่อแล้วกันอย่าอวด กาชา แบบขี้แอค <laughs> นะครับผมหรือหรือไม่ก็แบบอ่าอย่าอวดเยอะเกินไปในประมาณนี้เอาเป็นว่าขี้แอควงเล็บแล้วกันจะได้จะได้ไม่ต้องมีปัญหา นะครับขี้เกียจขี้เกียจพิมพ์ใหม่ นะครับก็สำหรับ อ่ากฎของช่องตามนี้แล้วกันนะครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก นะครับผมเนาะ อ่ะกวนตีนก็คือเหมารวมนะก็คือแบบอ่ะก็คืออยากกวนตีนแอดมินอยากกวนตีนเจ้าของช่องอะไรมานี้ต่อมาหัวข้อที่สี่ใหญ่ก็คือในการแบนอันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่แอดมินแล้วแต่เจ้าของช่องครับเนาะบางทีอาจจะมีการลบคอมเมนต์บางทีอาจจะมีการซ่อนช่อง นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิอาจจะบางทีอาจจะมีการแบบอ่าสามสามร้อยวินาทีซึ่งถามว่ามีกรณีของซ่อนช่องไหมมีครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในกรณีซ่อนช่องส่วนมากนะครับถ้าเกิดเจอในกรณีซ่อนช่องคือหนึ่ง ก็คือ สแปม ถ้าเกิดเจอพวกประเภทสแปมเยอะเกินไปนะครับก็คือ อาจจะมีสองกรณีใหญ่ๆก็คือซ่อนช่องไม่ก็สามร้อยวินะครับแต่ทางที่ดีก็คือสามร้อยวินาทีเอ้ยแต่แต่แต่ทางที่ดีนะซ่อนช่องดีกว่าถ้าเกิดเจอสแปมแบบรัวๆนะครับซ่อนช่องสถานเดียวนะครับ อันนี้ไม่สนใจด้วยนะครับแน่นอนสำหรับใครที่โดนซ่อนช่องก็คือก็ต้องพิจารณาทีว่าเขามีเขาตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้หรือเปล่า นะครับก็ตราบใดที่ถ้าเกิดว่าคุณโดนซ่อนช่องก็คือก็อยู่ที่แอดมินอีกทีหนึ่งว่าเราจะปลดเขาดีไหมถ้าเกิดไม่ปลดก็คือปล่อยไม่อย่างนั้นเลย นะครับผมก็ถือว่าเตือนแล้วนะนะครับผมคือในการแบนที่ใหญ่ที่สุดก็คือซ่อนช่อง นะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่อยากซ่อนช่องท่านผู้ชมนะแต่ คนที่โดนซ่อนช่องคือส่วนมากจะเป็นพวกที่มาหาเรื่องเจ้าของช่องเองนะครับถือว่า คุยกันดีๆแล้วนะ ถ้าเกิดว่าพูดแล้วไม่ฟังผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมก็พูดผมก็พูดแบบดีๆนะเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ต้องเข้าใจหน่อยเนาะอืมต้องเข้าใจหน่อยว่าเอ้ยบางทีผมก็ไม่ชอบนะบางทีเวลาเจอพวกสแปมหรืออ่าพวกที่ชอบแบบ อ่าด่า แบบด่าจริงๆเลยมาเนี่ย เออถ้าด่าเรารู้สึกแบบรู้สึกเจ็บอะซ่อนช่องสถานเดียว นะครับผมเนาะส่วนที่เหลือก็ตอนที่บอกแหละแล้วแต่แอดมิน <laughs> ส่วนเจ้าของช่องอันนี้เดี๋ยวพิจารณาอีกทีหนึ่ง นะครับก็สำหรับในการแบนตามนี้เลยนะครับผมคือต้องบอกต้องบอกก่อนเรื่องในการแบนถ้าแต่ถ้าผู้ชมไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะว่าผมก็พูดไปเรื่อยเท่านั้นแหละแต่บางทีสิ่งที่ผมพูดอะก็ถือว่าเป็นการ เตือนย้ำใจไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ ต่อมาข้อหัวข้อที่ห้านะครับเวลา live stream ไลฟ์วันไหนเวลาไหนบ้างเผื่อบางคนสงสัยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้ผมจะค่อนข้างไลฟ์ทุกวันเลยก็ว่าได้ นะครับถ้าแบบเอาเอาได้แน่ใช่ไหมไลฟ์ทุกวันแต่ส่วนมากจะลงเอยในช่วงตอนมืดก็คือสองทุ่มเป็นต้นไป นะครับส่วนช่วงบ่ายมีไหมมีแต่ส่วนมากจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คือประมาณบ่ายโมงหรือไม่ก็เที่ยงหรือไม่ก็บ่ายสองซะส่วนใหญ่ นะครับเนาะ หรือไม่ก็บางวันอาจจะไม่มีการไลฟ์อะไรประมาณนี้ นะครับผมเนาะก็ตามนั้นเลย นะครับเนาะ อย่าผมเขียนให้ละกันว่าเออไลฟ์วันไหนวันไหนไลฟ์ทุกวันนะครับแต่ก็แล้วแล้วแต่วันนะหรือบางทีอาจจะมีบางเกมที่ต้องไลฟ์ตอนเช้าก็อาจจะมีนะเช่น Goddess of Victory นิเกะหรือไม่ก็ Dragon Ball อะไรตัวอย่างอะไรมานี้นะครับอ๋อมีไม่กี่เอาจริงมีมีไม่กี่เกมหรอกที่แบบ ต้องไลฟ์ในช่วงเช้าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตาราง live stream นะครับผมเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ค่อนข้างจัดตาราง live stream ว่าเดี๋ยวนี้คือ โอ้เดี๋ยวนี้คือไลฟ์ทุกวันแล้วว่ากู <laughs> เน้นไลฟ์ทุกวันและก็เลยแบบ ตามนั้นเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาข้อที่ ห้าจุดห้า นะครับในกรณีที่ผมไม่ได้ไลฟ์ก็ทำอะไรบ้างก็อย่างแรกก็คืออ่าติดภารกิจส่วนตัวนะครับสองก็คือไฟดับสามฝนตก นะครับผมต้องดูก่อนว่าฝนตกคือฝนตกหนักหรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือปวดท้องห้าเป็นไข้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับห้าหัวข้อหลักๆนะจ๊ะโอเคนะครับผมก็ไม่ผมก็ไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันเอาว่าเดี๋ยว ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยแล้วกัน นะครับไม่รู้ท่านผู้ชมอ่านทันหรือเปล่าถ้าเกิดอ่านทันหรือคือคือคือบอกก่อนว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอ่านไม่ทันก็ stop ไว้ก่อนแล้วกันเผื่อท่านผู้ชมอยากอ่านเนาะนะครับต่อมาข้อที่หกนะครับคอนเทนต์หลักๆมีอะไรบ้างเอาตามที่นึกออกแล้วกันเนาะก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคอนเทนต์หลักๆในช่องผมตอนเนี้ยมีทั้งหมดสองเกมก็คือ Dragon Ball แล้วก็ Sword Art Online นะครับสำหรับคอนเทนต์ที่เป็น Dragon Ball ส่วนมากนะจะลงเอยแต่เกมที่เป็นมือถือเช่น Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ Dragon Ball Legend นะครับถามว่ามีเกมอื่นที่ ได้เล่นอีกไหมนอกจากสองเกมนี้มีครับอย่างเช่น Dragon Ball The Breaker ที่ไลฟ์เกือบทุกวันแต่หาห้องนานชิบหายหาห้องอย่างหาห้องอย่างกับกาชาปองนะครับแล้วก็อ่าอีกเกมหนึ่งอันนี้คือผมผมอ่าไม่ได้ไลฟ์แล้วแต่ว่าสร้างไว้ playlist ไว้อยู่คือ Dragon Ball Kakarot ใครที่อยากตามไปดูก็ไปตามดูได้นะส่วนมากผมจะเน้นแต่เล่น story หลักซะมากกว่าเพราะว่าแม่ง เล่นโคตรยากเลยภาคเหี้ยเนี่ยแต่สนุกนะสนุกแต่เล่นยากชิบหายเลยไอไอไอภาคคาคารอตเนี่ยรู้งี้เล่นง่ายดีกว่านะครับนี่ขนาดเล่น normal นี่ขนาดเล่น normal นะโคตรยากชิบหายเลยนะครับแล้วก็อ่ะอันนี้อยู่ในช่วงที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาจะเอากลับอะไรดีไหมคือ Dragon Ball Fighter Z นะครับอันนี้ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่าผมจะกลับมาไลฟ์เกมอันนี้ดีไหมเพราะเพราะว่าตอนนี้คือดอง ดองนานมาก เพราะว่า part ล่าสุดคือเล่นกับเต้มั้ง เล่นกับเต้แล้วก็แข่งขันทัวร์นาเมนต์ คือตอนแรกตั้งใจจะเล่นกับเต้ไปมาเอาแข่งขันทัวร์นาเมนต์ซะงั้นเลยประมาณนี้ก็เลยแบบ เออ ช่างมันและไม่เป็นไร ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เออ ก็สลับเกมดราก้อนบอลประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมา Sword Art Online เกมที่ผมเล่นหลักอยู่ตอนนี้ก็คือ Sword Art Online Integral Factor ที่ตอนนี้ทำการเปิดบริการอยู่ก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าเกมมันจะอยู่ถึงกี่ปี ตอนนี้ก็เกมมันอยู่มาประมาณ หก ปีแล้วเนาะ ก็รอดูกันต่อไปว่า Integral Factor เนี่ยจะอยู่ถึงกี่ปีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ Dragon อ่าไม่ใช่ Dragon Ball ดิ Sword Art Online Fracture Daydream นะครับ แน่นอนว่าเกมนี้หลายๆคนก็คงรู้แล้วว่าผมได้ทำการ Pre-order กันไปแล้ว แล้วก็อีกอ่าแล้วก็ในสัปดาห์นี้นี่ใช่ไหมประมาณวันเสาร์เดี๋ยวเราก็จะได้เล่นเวอร์ชัน Open Network Test กันแล้วครับท่านผู้ชมอ่านะครับเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นกี่โมงนะตอนที่บอกผมอิงไปแล้วประมาณเก้าโมงของวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ประมาณประมาณเก้าโมงวันเสาร์ก็รอดูอีกทีนึงว่าเออเวลาเขาให้เราโหลดเนี่ยเขาจะให้เราดาวน์โหลดยังไงอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับเนาะแล้วก็เกมสุดท้ายก็คืออ่าอะไรนะเกมรองลงมาก็คือ Valley Showdown Valley Showdown อันนี้ก็รอเปิดอีกทีนึงนะครับว่าจะเอายังไงดีนะครับแล้วก็สองเกมใหม่ที่เราทำการ live stream จริงๆอ่าอีกเกมหนึ่งอ่ะไลฟ์ไปแล้วแต่ว่ามีแล้วก็มีเกมหนึ่งที่เพิ่งแล้วเมื่อวานนี้ก็คือ Sword Art Online Fatal Bullet แล้วก็ Sword Art Online Rehollow Fragment ซึ่งแน่นอนว่า Sword Art Online Rehollow Fragment เนี่ยผมเพิ่งแล้วเมื่อวานนี้เลยท่านผู้ชมเพิ่งไลฟ์เมื่อวานนี้เลยครับผมใช่ครับเพิ่งไลฟ์เมื่อวานนี้เลยนะฮะแล้วก็อ่าของ Fatal Bullet ก็คือไลฟ์มานานแล้วแต่ว่านานๆทีเล่นครับเพราะว่าผมก็แอบกลัวที่จะได้ bad end นะแต่แต่อีกใจหนึ่งก็คืออยากเล่นต่อนะอันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์ของตัวเองอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงต่อดีนะครับแล้วก็รวมถึงมีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายเช่น Honkai Star Rail Genshin Impact Goddess of Victory Nikke แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายแน่นอนว่าคอนเทนต์ของช่องผมนะครับผมส่วนมากประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกคอนเทนต์หนึ่งคือเป็นอ่าไลฟ์เกมตามใจฉันนะผมก็จะเป็นการลองเล่นเกมนั่นนู่นนี่เช่นยกตัวอย่างคือเกม สองจุดห้า มิติริลิเซที่อ่าเอาลองมาไลฟ์อะไรมานี้นะครับผมเนาะช่องผมก็เป็นช่องที่แบบเรียกได้ว่าเล่นเกมไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดคอนเทนต์หลักๆก็คือก็จะเป็น Dragon Ball แล้วก็อ่า Sword Art Online ซะส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะโอเคก็ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือมีคอนเทนต์อะไรนอกจากเกมไหมก็มีครับผม เป็นคอนเทนต์ที่ผมทำด้วยใจเสมอนะครับ คอนเทนต์แรกก็คือช่วง จี จี ไปไหนก็ได้ที่อยากไปนะครับผมคือซึ่งไอ้ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่จะเป็นช่วงที่เราจะไปเที่ยว ส่วนมากจะไปเที่ยวแต่ที่เดิมก็คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิต <laughs> นะครับผมแต่แต่แต่บางทีบาง part ก็อาจจะมีแวะไปที่อื่นเช่น เอ็ม บี เค อะไรมาเนี่ยน่าจะเป็น part ที่สองมั้งไอ้ช่วงที่กำลังจะไปดู Progressive สองจำได้อยู่ เออแวะแวะ เอ็ม บี เค นิดหน่อยไปซื้อของแล้วก็แวะอนิเมะครั้งแรกในชีวิตอะไรมาเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นการเที่ยว vlog นะผมถ่ายคลิปเดินเที่ยวไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพื่อที่จะไปดูหนัง ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแต่ละ part เหตุการณ์จะไม่เหมือนกันนะผมบางวันอ่าบาง part อาจจะเจออันนี้บาง part อาจจะเจออันนั้น บาง part อาจจะเจออันนู้นอันนี้อันนั้นเลยมานี้นะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผมอีกทีหนึ่งว่าเราจะเอาอันไหนมานำเสนอดีอะไรประมาณนี้ ก็แน่นอนว่าใครที่ชอบคลิปไปเที่ยว vlog ก็เจอกันได้เลยสำหรับช่วง จี จี ไปเที่ยว ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวกำลังรอลุ้นอยู่ว่างานเกมผมเนี่ยจะได้ไปหรือเปล่านะเพราะว่าตอนเนี้ยอันนี้ถือว่าขอ spoil ก่อนแล้วกันว่าเดี๋ยวผมอาจจะไปงานเกมแน่นอน แต่ว่าต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะได้ไปหรือเปล่า ถ้าเกิดได้ไปเดี๋ยวทำคลิป vlog ถ่ายแน่นอนสำหรับงาน Thailand Game Show เนาะนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็คือช่วง จี จี รีวิวของสำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นการรีวิวของที่อ่าเราอยาก Presentation นำเสนอเองเช่นโมเดล figure มังงะนิยาย เครื่องแปลงร่างของพวกฮีโร่โทคุซัตสึอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปแนะนำช่อง GGwowwoGOTV ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมพยายามอธิบายเท่าที่จะทำได้แล้วครับท่านผู้ชมก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีอะไรตกบกพร่องก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับ โอเคนั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye ครับผม bye ครับ